สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้ทาง Channel ลดกรรมด้วยธรรมะ ขอนำเสนอเรื่องเล่าดีๆ เปี่ยมด้วยธรรมะสอนใจ เรื่องของเปรตธรณีสงฆ์โดยอาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปก และเรื่องเปรตนางมัตตา จากเรื่องเล่าในพุทธกาลขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
จำได้ว่าเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีข่าวครึกโครมว่าทางรัฐบาลจะเสนอร่างเพื่อราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินโดยรวมเอาที่ดินของวัดและธรณีสงฆ์ของวัดเข้าไปด้วย พระสงฆ์องค์เจ้าตั้งแต่มหาเถรสมาคมลงมาตลอดจนสมภารเจ้าวัดทั่วราชอาณาจักรต่างก็กลัวว่าวัดและที่ดินของวัดจะถูกเบียดบังไปเป็นสมบัติของใครบางคนเข้าโดยอ้างความชอบธรรมทางกฎหมายท่านจึงแจ้งมติประชุมของมหาเถรสมาคมว่าจะจัดรูปที่ดินอื่นใดก็จัดไปเถิดกรุณาอย่าแตะที่วัดและที่ธรณีสงฆ์เลยจะด้วยการอ้างเหตุผลอะไรที่ฟังสวยหรูบริสุทธิ์โปร่งใสยิ่งกว่าตาตั๊กแตนไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนของโคตรเหง้าเศรษฐีตระกูลใดก็ตามเถิดโปรดได้ตัดข้อความและมาตราที่เกี่ยวกับที่วัดธรณีสงฆ์ศาสนสมบัติกลางออกไปเถิดปรากฏว่าข้อทักท้วงของคณะสงฆ์ได้รับสนองตอบเป็นอย่างดีทำให้พระเถรานุเถระทั้งหลายโล่งอกตามๆกันไม่ใช่โล่งอกที่ไม่ถูกยึดที่วัดและธรณีสงฆ์ดอกครับโล่งอกที่ที่วัดไม่ได้ถูกเบียดบังเอาไปนั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งโล่งอกที่ได้เห็นท่านผู้เกียรติในสภาไม่กลายเป็นเปรตธรณีสงฆ์หลังตายแล้วนับว่าเป็นความกรุณาของพระสงฆ์ท่านพระสงฆ์ที่ท่านมีเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงท่านไม่ต้องการให้ใครตกนรกหมกไหม้เพราะทำบาปดอกครับ ในพระคัมภีร์มีกวีบทหนึ่งกล่าวความจริงข้อนี้ว่า มารดารักบุตรสุดที่รักคนเดียวแต่พระรักคนทั้งโลกการถือเอาสมบัติของสงฆ์ของพระศาสนาแม้น้อยนิดเป็นบาปมหันต์ปู่ย่าตาทวดจึงสอนลูกสอนหลานมิให้เอาของสงฆ์ท่านจะเล่านิทานให้ลูกให้หลานฟังฟังแล้วก็ขนลุกด้วยความกลัว ความจริงนิทานเรื่องนี้มิใช่เรื่องแต่งขึ้นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นสมัยพุทธกาลเห็นจะต้องเล่าเท้าความสักเล็กน้อยหลังจากตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์จนได้บรรลุมรรคผลทรงบวชให้ปัญจวัคคีย์แล้วยสกุลบุตรลูกเศรษฐีเมืองพาราณสีพร้อมทั้งเพื่อนๆอีกกว่าห้าสิบคนก็มาบวชเป็นสาวกแล้วพระพุทธองค์ได้ส่งพระอรหันตสาวกจำนวนหกสิบรูปไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนต่างๆพระองค์เองเสด็จมุ่งหน้าไปยังเมืองราชคฤห์ทรงแสดงธรรมโปรดชฎิลนักบวชสามพี่น้องพร้อมบริวารทรงบวชให้ท่านเหล่านั้นแล้วทรงแสดงธรรมโปรดพระเจ้าพิมพิสารและประชาชนชาวเมืองราชคฤห์ซึ่งเดิมนับถือชฎิลทั้งสามอยู่ พระเจ้าพิมพิสารได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ถวายตนเป็นสาวกของพระพุทธองค์ ทรงอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาเป็นใหญ่ ทรงสร้างวัดแห่งแรกขึ้น ชื่อว่าวัดพระเวฬุวัน ปัจจุบันใครไปเยี่ยมซากเมืองราชคฤห์เก่า ยังเห็นบริเวณที่เคยเป็นวัดแห่งแรกนี้อยู่ วัดเวฬุวันเดิมเป็นป่าไผ่ที่มีกระแตชุกชุมเป็นพิเศษ และได้รับพระราชทานอภัยทานห้ามใครจับหรือยิงเป็นอันขาด กระแตเหล่านี้มีพระคุณแก่พระเจ้าแผ่นดินเป็นพิเศษ โดยที่ครั้งหนึ่งหลังจากเสด็จกลับจากล่าสัตว์ พระราชาก็มาพักผ่อนใต้ร่มไผ่นอกเมือง ขณะทรงม้อยหลับไปพักใหญ่ ก็สะดุ้งตื่นขึ้น เพราะเสียงร้องของเหล่ากระแต ทรงเห็นอสรพิษเลื้อยผ่านไป ก็ทรงเข้าใจว่าเหล่ากระแตพวกนั้นช่วยไล่อสรพิษซึ่งจะมากัดพระองค์หนีไป จึงสำนึกในบุญคุณของพวกมัน ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่งสำหรับซื้ออาหารเลี้ยงพวกกระแตเป็นประจำ ตั้งแต่นั้นป่าไผ่แห่งนี้จึงได้นามว่ากลันทะนิวาปสถาน สถานที่ให้อาหารกระแต พระเจ้าพิมพิสารจะทำบุญถวายภัตตาหารแก่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์เป็นประจำ อยู่มาคืนหนึ่ง ขณะทงบรรทมหลับสนิท ก็พลันสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะได้ทอดพระเนตรเห็นสัตว์ทั้งหลายน่าเกลียดน่ากลัว รูปร่างแตกต่างกันบรรยายไม่ถูก แต่ละตัวก็แสดงอาการหิวโหย ราวไม่ได้กินอาหารมาเป็นพันๆปี ยื่นมือออกร้องขอความช่วยเหลือกันเซ็งแซ่ ตื่นเช้าขึ้น พระองค์ก็รีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ส่งเล่าเรื่องให้พระพุทธองค์ฟัง พระพุทธองค์ตรัสว่า สัตว์เหล่านั้นคือเปรต รู้ว่าพระองค์ทรงบำเพ็ญกุศลให้ทาน ก็พากันมาขอส่วนบุญ จะให้ทำอย่างไรพระเจ้าข้า พระราชากราบทูลถาม มหาบพิตรก็จงทำบุญถวายทานแก่พระสงฆ์แล้วตั้งใจอุทิศส่วนบุญแก่เปรตเหล่านั้น พระพุทธเจ้าตรัส เปรตเหล่านั้นเป็นใคร เกี่ยวข้องกับข้าพระองค์อย่างไร พระราชยังสงสัย พระพุทธเจ้าตรัสว่า เปรตเหล่านั้นในชาติก่อนอันไกลโพ้น เป็นญาติสนิทกับมหาบพิตรได้ร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ พวกเขาได้เตรียมข้าวปลาอาหารไว้มากมาย เพื่อถวายแก่พระสงฆ์ ขณะที่พระสงฆ์ยังไม่มา บางคนก็เกิดความหิว จึงหยิบอาหารที่เตรียมไว้ถวายพระกินก่อน ด้วยบาปกรรมอันนี้ พวกเขาจึงเกิดเป็นเปรตประเภท ปรทัตตูปชีวี ต้องอาศัยอาหารที่คนอื่นอุทิศให้ยังชีพ บังเอิญว่าที่แล้วมาไม่เคยมีใครอุทิศส่วนบุญให้พวกเขาเลย จึงหิวโหยผอมโซอย่างที่เห็นนั่นแหละ พระเจ้าพิมพิสารจึงทำบุญถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขอีกครั้ง แล้วตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้พวกอดีตญาติๆทั้งหลายเหล่านั้น เปรตพวกนั้นได้รับส่วนบุญที่พระเจ้าพิมพิสารทรงอุทิศไปให้ ต่างมีหน้าสดชื่นเบิกบาน ตกดึกคืนหนึ่ง จึงพากันมาขอบคุณพระเจ้าพิมพิสาร กล่าวอนุโมทนาในบุญกุศลที่พระองค์ทรงบำเพ็ญ แล้วก็หายวับในทันใด นี้คือที่มาแห่งการทำบุญกรวดน้ำในพระพุทธศาสนา ถ้าจะถามว่าก่อนหน้านี้ในพระศาสนาไม่มีพิธีนี้หรือ ก็ตอบได้ว่าคงไม่มี เพราะพระพุทธศาสนาเพิ่งเกิดและแพร่หลายในช่วงนี้ การเกิดขึ้นแห่งประเพณีและพิธีกรรมต่างๆ ก็เพิ่งจะเริ่มเกิดและมีมาตั้งแต่บัดนี้ต่อไป ถามอีกว่าการกรวดน้ำนี้เคยมีมาไหม คือก่อนเกิดพระพุทธศาสนา เคยมีการทำอะไรคล้ายๆนี้ไหม ตอบอีกว่าเคยครับ เท่าที่ทราบมีมานานแล้ว คงจะเป็นวิธีปฏิบัติของคนอินเดียโบราณ ดังในพระเวสสันดรชาดก ตอนพระเวสสันดรให้พระนางมัตรี พระชายาเป็นทานแก่พราหมณ์แปลง พระอินทร์แปลงเป็นพราหมณ์มาขอ ทันที่จะตัดสินใจมอบให้ พระเวสสันดรก็หยิบคนโทน้ำหลั่งลงในมือของพราหมณ์ เป็นสัญลักษณ์ว่ามอบให้เด็ดขาด แต่การรินน้ำใส่มือผู้รับ เป็นสัญลักษณ์ว่ามอบให้เด็ดขาดแล้วเท่านั้น ไม่มีความหมายในการอุทิศกุศลเผื่อคนอื่น ดังในประเพณีการกรวดน้ำของพุทธศาสนา สรุปว่าการกระทำมีการรินน้ำคล้ายกัน แต่จุดมุ่งหมายแห่งการกระทำไม่เหมือนกัน จะว่าการกรวดน้ำมีรากฐานมาจากการรินน้ำหลังจากให้สิ่งของเป็นทานแท้ๆ คงพูดได้ไม่ คล้ายกับการพูดว่าผชป.มีนโยบายคล้ายทรท.แต่ผชป.ก็หาใช่ทรท.ไม่ ประมาณนั้นใช่หรือเปล่าครับ ท่านว่าที่นายกรัฐมนตรี ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเปรต คำว่าเปรต ภาษาบาลีเขียนเปตะ แปลตามตัวว่าผู้ล่วงลับไปแล้ว คือผู้ที่ตายแล้ว ใช้เป็นคำกลางๆ หมายถึงคนที่ตายไปแล้ว ไม่ว่าตายดี ตายไม่ดี ไม่ว่าคนดี คนชั่ว เมื่อตายแล้วเรียกว่าเปรตเหมือนกันหมด การทำบุญให้ญาติมิตรเรา เราก็เรียกว่าทำบุญอุทิศให้เปรต ซึ่งหมายถึงทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตาย มิได้มีความหมายในทำนองเหยียดว่าญาติของเราเป็นเปรต ในความหมายที่เราเข้าใจส่วนมาก แต่อย่างใด ทางปักใต้มีพิธีทำบุญชิงเปรต ก็มีความหมายในในที่ว่านี้ แต่เปรตมันมีอีกความหมายหนึ่ง คือคนที่ทำบาปทำกรรม ตายไปแล้วไปเกิดในปิติวิสัย ภพภูมิแห่งเปรต เป็นทุกขติภูมิทำนองเดียวกับพวกสัตว์นรก เปรตพวกนี้มีอยู่สองชนิด คือ หนึ่ง ปรทัตตูปชีวีเปรต ที่ต้องอาศัยผลบุญที่มีคนอุทิศให้ ไม่มีปัญญาหากินเอง ถึงจะพยายามหาอาหารกินก็คงไม่ได้ เพราะผลกรรมบันดาลให้เขาต้องอดอยากปากหมอง ทุกข์ทรมาน พวกนี้ถึงอยากกินก็ไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นท่านจึงมีสัญลักษณ์ให้รู้ว่า มีปากเท่ารูเข็ม มีพุงโตเหมือนภูเขา คืออยากมากอยากกินให้พุงป่องเลย แต่กินไม่ได้ เพราะปากมันเล็กว่าอย่างนั้นเถอะ สอง เวมานิกเปรต เปรตมีวิมาน เปรตพวกนี้แปลก ท่านว่ากลางวันพวกเขาจะได้รับทุกข์ทรมานมาก เช่นเดียวกับสัตว์นรกนั่นแหละ แต่พอตกกลางคืนมาก็มีวิมานสวยหรูอยู่ เสวยสุขดังชาวสวรรค์ พอเช้าขึ้นมาความสุขเหล่านั้นก็วับหาย ต้องมาทุกข์ทรมานต่อไป ทำให้นึกถึงบุคคลในสังคมสมัยนี้ มีชีวิตอยู่ดุจเวมานิกเปรตไม่ผิดเพี้ยน กลางวันก็ทำงานหน้าดำคร่ำเครียด ตกกลางคืนก็เที่ยวดื่มเที่ยวกินตามโรงแรมหรูๆ ร้านอาหารหรูๆแพงๆ บางแห่งก็มีดนตรีขับกล่อมให้สบายหู มีสาวเสิร์ฟสวยๆ คอยเสิร์ฟอาหารให้ อย่างกับอยู่ในวิมานไม่มีผิดตำรายังกล่าวว่าเปรตพวกนี้เหาะได้ด้วย สมัยนี้ก็มีรถไง พาเหาะพาซิ่งจากที่นั่นที่นี่ตามต้องการ หรือไม่ก็ขึ้นเรือเหาะไปถึงต่างประเทศก็ได้ เหาะไปปรึกษาการบ้านการเมืองกันต่างแดนก็มี ดูแล้วมันก็เปรตประเภทมีวิมานเราดีๆนี่เอง ถามว่าคนทำบาปกรรมอะไรจึงมาเกิดเป็นเปรต พระคัมภีร์กล่าวไว้หลายประเภท คนที่ยักยอกเอาของสงฆ์ตายไปก็เกิดเป็นเปรต ส่วนมากก็เป็นพระภิกษุสมภารเจ้าวัดนั่นแหละ ดูแลเงินทองของวัด แรกๆก็คงไม่คิดอะไร พอนานเข้าก็โลภอยากได้ แพ้ต่อมโนธรรมของตนก็ยักยอกเอามาเป็นของตนเสีย ตายไปไม่แคล้วเป็นเปรต ไม่อย่างนั้นเราจะมีคำพูดว่าเปรตวัดสุทัศน์หรือครับทำไมต้องเจาะจงวัดสุทัศน์ วัดอื่นไม่มีหรือไง ไม่ทราบสิครับ มีเรื่องจริงเขาเล่าให้ผมฟังนานแล้ว มัคคานายกวัดแห่งหนึ่ง เอาเงินวัดไปเข้าแบงก์กินดอกเบี้ย เงินยังอยู่ แต่ดอกเบี้ยได้เท่าไหร่ แกเอามาเป็นของตัวหมด อยู่มาวันหนึ่ง แกป่วยหนักด้วยโรคประหลาด คือขี้ไหลตลอด กินอะไรลงไปก็ไหลออกหมด จนกระทั่งตาย ก่อนตายแกเพ้อคล้ายสั่งลูกหลานว่าใช้ดอกเบี้ยดอกเบี้ย แล้วก็สิ้นลมลูกหลานก็ไม่ทราบว่าแกสั่งลาอะไร ดอกเบี้ยอะไร พอสมภารท่านทราบ ท่านก็ไม่ว่าอะไร สั่งให้ลูกหลานทำสังฆทาน สั่งให้ใส่ปัจจัยเงิน เท่าจำนวนที่ท่านคิดว่าเป็นดอกเบี้ยธนาคารที่แกเอาไป โดยที่ลูกหลานไม่ทราบ นายมัคคานายกนี้แกคงตายไปเกิดเป็นเปรตแน่ๆเลย เปรตอีกตัวหนึ่ง แกมีลูกอัณฑะโตเท่าตุ่มน้ำ ลำบากลำบนมาก ไปไหนก็แบกอัณฑะไปด้วย เวลานั่งก็นั่งบนอัณฑะของตัวเอง เมื่อมีผู้ทูลถาม พระพุทธองค์ตรัสว่า ชาติก่อนเปรตตัวนี้เป็นผู้พิพากษา พิจารณาคดีอย่างไม่ยุติธรรม ตายไปจึงเกิดเป็นเปรตดังกล่าว เปรตนางมัตตา ในเมืองสาวัตถีมีกุตุมพีคนหนึ่งเป็นผู้มีศรัทธาแต่ไปได้ภรรยาที่ไม่มีศรัทธาทั้งมีนิสัยขี้โกรธชื่อว่านางมัตตา แต่นางมัตตาไม่มีบุตรสืบตระกูลสามีจึงไปหาภรรยามาอีกคนหนึ่งชื่อนางติดสาเพราะต้องการบุตรสืบตระกูล นางติดสานั้นเป็นคนมีศรัทธาจึงเป็นที่รักใคร่ของสามีเป็นอันมาก ต่อมานางติดสาก็มีบุตรชายคนหนึ่งชื่อว่าภูตะกุมาร นางติดสาจึงได้เป็นใหญ่ในเรือนนางได้ถวายการอุปถัมภ์บำรุงแก่พระภิกษุสี่รูปด้วยความเคารพเลื่อมใสศรัทธาตลอดมา ส่วนนางมัตตานั้นด้วยความริษยาก็กลั่นแกล้งนางติดสาด้วยประการต่างๆเมื่อตายลงไปเกิดเป็นเปรตได้รับทุกขเวทนามาก วันหนึ่งได้มาแสดงตนให้ปรากฏแก่นางติดสา นางติดสาก็ถามว่า ท่านเป็นผู้สู้ผอมมีแต่ซี่โครงเปลือยกายมีรูปร่างน่าเกลียดสู้ผอมมีตัวสะครั่งด้วยเส้นเอ็นท่านเป็นใครจึงมายืนอยู่ที่นี่นางเปรตก็ตอบว่าเมื่อก่อนนี้ฉันชื่อมัตตาเป็นหญิงร่วมสามีกับท่านได้ทำกรรมอันลามกไว้จึงเกิดเป็นเปรตนางติดสาก็ถามว่าท่านได้ทำกรรมชั่วอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจด้วยผลแห่งกรรมอะไรท่านจึงไปเกิดเป็นเปรตนางเปรตตอบว่าฉันเป็นหินดุร้ายหยาบคายมักหึงหวงมีความตระหนี่เป็นคนโอ้อวดได้กล่าวคำหยาบคายต่อท่านฉันจึงจากโลกนี้ไปสู่เปรตโลกนางติดสากล่าวว่าเรื่องนี้เป็นความจริงฉันเองก็รู้ว่าท่านเป็นอย่างนั้นแต่อยากจะถามท่านว่าร่างกายท่านเปื้อนฝุ่นเพราะกรรมอะไรนางเปรตตอบว่าครั้งหนึ่งท่านกับฉันอาบน้ำแล้วนุ่งห่มผ้าสะอาดตกแต่งร่างกายงดงามแต่ฉันแต่งร่างกายงดงามกว่าท่านเมื่อฉันเห็นท่านคุยกับสามีฉันก็เกิดโกรธริษยาท่านจึงกวาดฝุ่นโปรยลงรถท่านด้วยวิบากแห่งกรรมนั้นฉันจึงมีสรีระเปื้อนฝุ่นนางติดสากล่าวว่าความเป็นจริงฉันจำเรื่องนั้นได้นางติดสาถามว่าท่านเป็นหิดคันไปทั้งตัวเพราะกรรมอะไรนางเปรตตอบว่าเราสองคนไปหายาในป่าท่านหายามาได้แต่ฉันกลับนำผลหมามุ้ยมาเมื่อท่านเผลอฉันได้โปรยหมามุ้ยลงบนที่นอนของท่านฉันเป็นหิดคันทั้งตัวเพราะวิบากแห่งกรรมนั้นนางติดสาก็รับรองว่าเป็นความจริงฉันรู้ว่าท่านโปรยหมามุ้ยลงบนที่นอนของฉันแต่ว่าเพราะกรรมอะไรท่านจึงเปลือยกายนางเปรตตอบว่า วันหนึ่งมีการประชุมญาติมิตร ท่านได้รับเชิญ แต่ฉันไม่มีใครเชิญ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเผลอ ฉันจึงลักผ้าของท่านไปซ่อนเสีย ด้วยผลของกรรมนั้น ฉันจึงต้องเปลือยกาย นางติดสาก็กล่าวว่า ฉันรู้ว่าท่านลักผ้าของฉันไปซ่อน แต่ว่าเพราะกรรมอะไร ท่านจึงมีกลิ่นกายเหม็นเหมือนคูถ หมายถึงกลิ่นอุจจาระ นางเปรตก็ตอบว่า ฉันได้ลักของหอม ดอกไม้ เครื่องลูบไล้อันมีค่ามากของท่าน ทิ้งลงในหลุมคูถ ด้วยกรรมนั้น ฉันจึงมีกลิ่นกายเหมือนคูถ นางติดสาก็กล่าวว่า เรื่องนี้ฉันก็รู้ว่าเป็นจริง แต่ว่ากรรมอะไรท่านจึงยากจนเพียงนี้ นางเปรตก็ตอบว่า สมัยนั้นเราทั้งสองมีทรัพย์เท่าๆกัน เมื่อไทยทำมีอยู่ แต่ฉันไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตน ฉันจึงเป็นคนยากจน ส่วนท่านตักเตือนห้ามปราบมิให้ฉันกระทำชั่ว เพราะว่าถ้าทำชั่วแล้วไม่ได้ไปสู่สุคติ แต่ฉันก็ไม่เชื่อฟังท่าน นางติสสาจึงกล่าวว่า ท่านไม่เชื่อเรา ขอท่านจงดูวิบากกรรมนั้นเถิด เมื่อก่อนนางทาสีและเครื่องอาภรณ์ทั้งหลายมีอยู่ในเรือนของท่านมากมาย แต่เดี๋ยวนี้นางทาสีเหล่านั้นพากันห้อมล้อมคนอื่น โภคะทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ท่าน ท่านไม่ได้ใช้โภคะนั้น ขณะนี้บิดาของบุตรของเราไปตลาดอยู่ ท่านอย่าเพิ่งกลับไป บางทีเขาอาจจะให้อะไรแก่ท่านบ้าง นางเปรตก็ตอบว่า อย่าให้เขาเห็นฉันซึ่งรูปร่างน่าเกลียด เปลือยกาย มีกลิ่นเหม็นอย่างนี้เลย หญิงทั้งหลายย่อมอาย ไม่อยากให้ใครทั้งหลายเห็นรูปร่างน่าเกลียดนี้ นางติสาก็ถามว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะช่วยอะไรท่านได้บ้าง จะให้ฉันให้ทานสิ่งไร หรือทำบุญอะไรให้แก่ท่าน ท่านจึงจะได้รับความสุขสำเร็จความปรารถนาทั้งปวง นางเปรตตอบว่า ขอท่านจงนิมนต์ภิกษุสี่รูป และจากบุคคลสี่รูป หมายความว่าให้นิมนต์พระโดยไม่จำเพาะเจาะจงสี่รูป รวมเป็นแปดรูป ให้มาฉันภัตตาหาร แล้วอุทิศส่วนบุญให้ฉัน เมื่อท่านทำอย่างนั้น ฉันจึงได้รับความสุขสำเร็จความปรารถนาทั้งปวง นางติสสาก็ได้ทำตามนั้น คือนิมนต์พระแปดรูปมาฉันภัตตาหาร ให้ครองจีวร และอุทิศส่วนกุศลไปให้นางเปรต ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม อันเป็นวิบากได้เกิดขึ้นในทันใดนั้นเอง นี่ผลแห่งทักษิณา ในขณะนั้นเอง นางเปรตมีร่างกายสะอาดบริสุทธิ์ นุ่งห่มผ้าอันมีราคามาก ประดับด้วยอาภรณ์อันวิจิตร เข้าไปหานางติสสา หญิงร่วมสามี รวมความว่านางติสสายังคงเป็นมนุษย์อยู่ แต่นางมัตตาตายไปเกิดใหม่สองครั้งแล้ว ครั้งแรกเกิดเป็นเปรต เมื่อพ้นจากภพเปรตมาเกิดเป็นเทพธิดา เพราะฉะนั้นเมื่อนางเทพธิดามาปรากฏแก่นางติสสา นางติสสาจึงไม่รู้จัก ได้ถามว่า ดูก่อนนางเทพธิดา ท่านมีวรรณะงามยิ่งนัก ส่องสว่างไปทั่วทิศ สถิตอยู่ดุจดาวประกายพฤกษ์ท่านมีวรรณะงามเช่นนี้ ผลอันน่าพึงในวิมานนี้ ตลอดจนโภคะทุกอย่างอันเป็นที่รัก บังเกิดแก่ท่านเพราะกรรมอะไร ดูก่อนนางเทพธิดา ฉันขอถามท่าน เมื่อท่านเป็นมนุษย์ ท่านได้ทำบุญอะไรไว้ ท่านจึงมีอานุภาพอย่างนี้ นางเทพธิดาตอบว่า เมื่อก่อนฉันชื่อมัตตา เป็นหญิงร่วมสามีกับท่าน ฉันทำความชั่วไว้มาก จึงจากโลกนี้ไปสู่เปรตโลก ฉันอนุโมทนาทานที่ท่านให้แล้ว จึงพ้นภัยได้ทิพยสมบัติเช่นนี้ ขอท่านพร้อมด้วยญาติทุกคนจงมีอายุยืนนาน ท่านประพฤติธรรมและให้ทานในโลกนี้แล้ว จะเข้าถึงฐานะอันไม่เศร้าโศก ปราศจากธุลี อันเป็นที่อยู่ของท้าววสวดี ท่านกำจัดมลทินคือความตระหนี่ พร้อมด้วยภพแล้ว อันใครๆไม่ติเตียนได้ จะเข้าถึงโลกสวรรค์ เป็นอันจบเรื่องนางมัตตาเปรตเพียงเท่านี้ การทำชั่วแม้เพียงเล็กน้อย ก็มีผลร้ายแรงมากอย่างนางเปรตที่เล่ามานี้ ในขณะเดียวกัน การทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย ก็ได้ผลมหาศาล อย่างที่นางเปรตได้รับ หลังจากอนุโมทนาทานแล้ว ก็ทำให้พ้นจากสภาพเปรต
กรรมเก่าหยุดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ก่อกรรมใหม่ได้ วันนี้หากเราหยุดผิด หยุดพลาด และเริ่มต้นใหม่ด้วยธรรมะ ชีวิตย่อมคลี่คลายจากมืดเป็นสว่างได้เสมอ ลดกรรมด้วยธรรมะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ โปรดกดติดตามและแบ่งปันเพื่อให้ธรรมะนี้ได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะครับ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบุญกุศลในวันนี้ คุ้มครองท่านและครอบครัวให้พ้นจากกรรมทั้งปวงครับ